สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League ซีซั่น 2021 กันเลยนะ วันนี้มากันที่ Stamford Bridge นะ เป็นเกมสำคัญเลยนะมาชมเกมนี้กันนะ Chelsea จะพบกับ Liverpool นะ วันนี้มาเล่นกันที่บ้านของ Chelsea นะ ก็ตอนนี้การแข่งขันของเรานะ เข้าสู่วีคที่ 10 กันแล้วนะ ก็ผ่านมาอย่างก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆเลยฮะเดี๋ยวไปดูผลงานของทั้งคู่กันสักหน่อยนะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะตอนนี้นะ ก็แข่งมา 9 วีคก็ตามนี้เลยฮะ Chelsea กับ Liverpool ผลงานเท่าสูสีกันเลยฮะ ก็ Chelsea อยู่อันดับ 3 นะ มีอยู่ 16 คะแนนส่วน Liverpool ก็ตามติดมาอยู่อันดับ 4 16 คะแนนเท่ากันนะ ต่างกันเพียงลูกได้เสียเท่านั้นนะ ซึ่งก็ต้องว่าคู่นี้ก็ผลงานดีทั้งคู่นะอยู่ติดท็อป 4 กันทั้งคู่นะ ก็ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆมาเจอกันในวันนี้ก็ดุเดือดไฟแลบแน่นอนนะ ก็มาดูนะว่าจะเป็นฝั่งไหนนะที่จะเก็บแต้มสำคัญไปได้นะ ก็ไม่น่าจะใช่งานง่ายสำหรับ Liverpool นักนะมาเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันนี้นะ และก็ Chelsea ก็คงไม่ใช่งานง่ายเช่นกันนะ เพราะว่าเจอทีมแกร่งร่วมลีกอังกฤษด้วยกันอย่าง Liverpool นะ ก็ เดี๋ยวมาดูนะว่าเกมนี้จะมีบทสรุปเป็นอย่างไรนะ ก็ทั้งสองฝั่งจัด หมากในกระดานกันมาอย่างหนาแน่นเต็มสูบจริงๆอะ ก็ ต่างเอาจริงกันทั้งสองฝ่ายอะเดี๋ยวมาดูเลยฮะว่าจะเป็นยังไงนะ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้านะ น่าจะเป็นเจ้าบ้านนะจะได้เริ่มต้น เคลียร์เปิดเกมก่อนนะก็จะบุกจากซ้ายไปขวานะ ของทางหน้าจอฮะ มากันในทีม พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเพราะว่าทั้งคู่ก็เป็นทีมร่วมลีกนะแต่มาแข่งกันใน PP Premier League เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วฮะ Chelsea ลุยกันก่อนนะเมสันเมาท์มาที่จอยโย กองเต้ได้มา กองเต้โยกมาที่เจมส์ยกสวยให้ไคฮาแวตมาถึง พูลิซิชมาทางขวาย้อนไปที่เจมส์เจมส์ไหลให้กองเต้โอ้ไขว้ชิงสวยกับพูลิซิชเอาละเติมมาสวยทางขวาเข้ากรอบเขตโทษเปิดเข้ามาในลูกนี้โอ้โหแต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถของอลิสันเบเกอร์ รับคว้าไว้ได้ก่อนนะและยาวขึ้นหน้าทันที แต่ Chelsea ดักได้แล้วได้บุกกันมาต่อเนื่องไคฮาแวตเราจิ้มทะลุสวยตรงนี้ตีโมแวนเนอร์มาแล้วในกรอบเขตโทษล็อกเข้าในแล้วก็บังบอลไว้จะย้อนให้เพื่อนแต่โดน Liverpool ฉกแย่งไปได้อาจจะโต้กลับไปกันบ้าง Liverpool แต่ว่าลูกนี้ยังได้ทุ่มนะของทางฝั่งโรเบอร์สันไปเก็บบอลมา ทุ่มไป โรเบอร์สัน ยังคงเลือกครองบอลไว้ลูกนี้ยกยาวเห็นมาเน่ด้านหน้าแต่ว่า ยกลูกนี้แรงล้นไปมากมายเหลือเกินนะก็เลยไม่มีอะไรได้ลุ้นนะ ยาวไปเป็น ลูกตั้งเตะมาเลยฮะของเมนดี้ฮะ เมนดี้ก็โยนยาวขึ้นมา บอลเป็นของ Liverpool กันบ้างฮะโมซาร่ามาที่เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันย้อนมาฟันได ฟาบินโยได้มา ส่งถึงเตียโก้เล่นกับเฟอร์มิโน่ฮะเฟอร์มิโน่ลุยมายกสวยให้มาเน่วิ่งมาแล้วเมเน่เก็บได้ลากกระชากลุยมาจะเปิดตรงนี้ติดบล็อกนะ ติดบล็อกเจมส์ออกข้างแล้วแต่อย่างนี้ทุ่มมา Liverpool โรเบอร์สันทุ่มให้ เฟอร์มิโน่ โรเบอร์สัน เล่นกับซาดิโอมาเน่ มาเน่เลี้ยงหมุนไปมาย้อนมาอยู่ที่โรเบอร์สันตอนนี้แล้วชิงกับ มาเน่หักเข้าในให้ซาร่า เล่นกันเป็นสามเหลี่ยมแล้วตอนนี้ Liverpool มาเน่เข้ามุมแล้วเปิดเข้าข้างในลูกนี้ก็เคลียร์มาได้นะ Chelsea แล้วตั้งโขกเอาจะได้โต้สวนพูลิซิชได้บอลมาแล้วลูกนี้จะจิ้มไหลไม่ทันนะโดนแย่งไปก่อนนะ เตียโก้ได้มาตอนนี้ โก้ไหลไปที่ซาร่าย้อนมาเฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันจะตะลุยไปติด Chelsea แล้วก็ เป็นบอลของ Chelsea จะโต้กลับไปกันบ้างไคฮาแวร์ตซ์ มาแล้วลูกนี้ยกนิ่มๆให้เมสันเมาส์โอ้โหลูกนี้ไปเสียบ ไม่ฟาวนะกรรมการไม่ได้เป่านกหวีดใดๆคงจะโดนลูกบอลนะการเสียบสกัดอย่างแม่นยำแต่เป็นบอลของ Chelsea ต่อตอนนี้ ตีโก้ซินวา เจมส์ ไปที่ซินบา ยังคงเคาะกันอยู่แดนหลัง Chelsea พยายามจะเติมต่อเกมขึ้นไป ไคแวตส์มาที่ทีโมแวนเนอร์ มาที่กองเต้ กองเต้เลือกยกเอาสวยลูกนี้จอห์นโยมาแล้วแล้วฟาดไปลูกนี้โอ้โหต้องเซฟแต่เกือบจะเข้าเหมือนกันนะ ปัดไปชนเสาอะ ยังรอดตัวไปนะ Liverpool และ Chelsea บุกมาต่อเนื่องวันนี้เล่นในบ้านก็คึกเป็นพิเศษนะ ทีโมแวนเนอร์ เลี้ยงบอลไว้ ยกไปที่เคิร์ตซูมา Chelsea ต้องบอกว่าโอกาสได้ประตูใกล้เคียงมากๆนะเมื่อสักครู่แต่ อาริสันเบเกอร์ช่วยเซฟไว้ได้นะ ยังคงครองบอลต่อเนื่องฮะเจมส์ยกไปถึงไคฮาแวร์ตซ์เอาไหลมาถึง พูลิซิชโยก แต่ว่าโดนแย่งจิ้มไปได้ Liverpool เอาบอลมาซาดิโอมาเน่ย้อนมาฟันได โหตรงนี้ยกมาแม่นมากครับซาร่าเก็บได้ ซาร่า ครองบอลไว้มาย้อนมาโกเมสให้ เฮนเดอร์สันไหลให้ซาร่า
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
ซาร่า กับเฟอร์มิโน เฟอร์มิโนชิงกับ ซาร่ามาแล้วลิไขว้แล้วเข้ากรอบเขตโทษแต่แล้วสัตว์ตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะเอาตอนนี้ Liverpool ขึ้นนำ Chelsea ไปก่อนเลยฮะ1-0นะไปโดยเตียโก้คันทาร่านะโอ้โหลูกนี้สุดยอด ต้องบอกว่าจาก Chelsea เกือบจะนำก่อนกลายเป็นทีมเยือนหงแดง Liverpool บุกมาขึ้นนำกันก่อนแล้วว่าแฟนบอลทีมเยือนได้เฮกันก่อนเลยฮะเดี๋ยวมา ดู
Well, it's really top class play.
ภาพย้อนหลังกันนะเริ่ม จากซาร่าลูกนี้ตะลุย
Huge amount of work on the training ground in order to drill a team to be this capable of carrying out pressing football like this.
เข้าไปสุดท้ายได้ จิ้มแล้ว เหมือนจะ สกัดได้แล้วทาง Chelsea แต่ เตีย โก้
Top draw.
ก็วิ่งมาซัดไปก่อนนะแล้วก็ส่งบอลพุ่งตรงสู่ตาข่ายแสกหน้าเมนดี้เข้าไปบวกสกอร์ให้ Liverpool นำกันไปก่อนแล้วฮะ1-0นะเตียโก้อาคันทาร่านาทีที่31นะครึ่งชั่วโมงของเกมผ่านพ้นไปพอดีเลยฮะ ก็นำไปก่อนแล้ว Chelsea เจ้าบ้านก็ ต้องเร่งกลับมาให้ได้นะ ไคฮาแวร์ตซ์ ย้อนมาจอร์กินโย
Kai Havertz.
ก็โดนนำไปก่อนนะเจ้าบ้านจะ แก้สถานการณ์อย่างไรติดตามกันมา
Timo Werner. Using his physical strength to shield it.
ดูกันนะ บอลตรงนี้เอาแล้วโดนแย่งง่ายๆฮะอาโน ได้มาเอาแล้ววิ่งเลาะริมเส้นเอาแล้วยกให้ซาร่าเอาซาร่าลุยมาแล้วสวนมาลูกนี้ Liverpool น่าลุ้นซาร่าลูกนี้ส่งกับเฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันคืนซาร่าเอาแล้วซาร่าเข้ากรอบเขตโทษแล้วจะซัดเลยหรือเปล่าล็อกเรื่องไปมาแล้วลูกนี้มาเฮนเดอร์สัน จอแต่ว่าย้อนมาอาโนยิงยัดลูกนี้ติดบล็อกโอ้โหยังรอดตัวแม้ Chelsea เอาแล้วจะได้โต้กลับไปกันบ้างฮะ ต้องบอกว่าการบุกรุกขึ้นมาของ Liverpool เมื่อสักครู่น่ากลัวจริงฮะแต่ยังไม่ได้ประตูบวกเพิ่มฮะแล้ว Chelsea จะโต้กลับมากันบ้างตีโมแวร์เนอร์ ตะลุยมาทางซ้ายแล้วไหลลูกนี้เอาไปสั้นมาลูกนี้มาถึงมาไคฮาแวร์ตโอ้โหไม่ทันนะอลิสันเบเกอร์รีบพุ่งมาคว้ารับไว้ได้ก่อนนะ แล้วก็เป็นบอลของ Liverpool ต่อกันเลยฮะเฮนเดอร์สันย้อนมาอเล็กซานเดอร์อาร์โน ก็เข้าสู่ช่วง5นาที สุดท้ายกันแล้วของครึ่งแรกนะของเกมนี้ เป็นทีมเยือนอย่าง Liverpool ว่าบุกมันนำ Chelsea อยู่ 1-0 ตอนนี้เอาแล้ว Chelsea แวร์เนอร์ย้อนมาเจมส์ จะตะลุยขึ้นมาเจมส์ เข้ามุมขวา ล็อกกลับมาล็อกไปครึ่งมาครึ่งมาล็อกไปแล้วยังจะผ่านเอาที่หักมาให้แวร์เนอร์ได้แวร์เนอร์ก็กลับมาเข้ามุมขวาต่อ แวร์เนอร์ก็เสียบอลไปแล้วเป็นโอ้แต่ว่าได้ฟาวล์ฮะ Liverpool ไปทำฟาวล์แวร์เนอร์จังหวะนี้ เอาละเป็น Chelsea จะได้ ลูกฟรีคิก เหมือนเป็นเตะมุมทางด้านขวานะจะเปิดเข้าไปฮะมาดูนะว่า จะได้ลุ้นแค่ไหนกับช่วงท้าย เกมของครึ่งแรกแบบนี้นะ ไคฮาแวร์ตซ์เปิดเข้าไปลูกนี้ยังไม่มีอะไรฮะ แล้วฮาแวร์ตเก็บได้ที่โยกสวยแล้วล็อกเข้ามาเลี้ยงจะเปิดเข้าไปติดโรเบอร์สันโอ้แล้วก็เอาคลองบอลไปได้แล้วก็ทด1นาทีครึ่งแรกน่าจะหมดเวลาที่ตรงนี้แล้วแล้วโยนขึ้นหน้ามานี้ก็เอานั่นแหละกรรมการ ก็เป่านกหวีดจบครึ่งแรกไว้ที่ตรงนี้ก่อนเลยนะทาง ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่าง Liverpool โดยเขาคนนี้นั่นเองเตียโกอาคันทาล่า จัดให้แฟนเดอะคอปได้เฮนก่อน1-0นะขึ้นนำ Chelsea ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วเดี๋ยวพักครึ่งกันสักครู่ฮะ เอาละมาลุยกันต่อเลยฮะไม่รีรอใดๆฮะกับครึ่งหลัง ของบิ๊กแมตช์เกมนี้ Chelsea ปะทะ Liverpool ก็ Liverpool ขึ้นนำอยู่ 1-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกฮะ เดี๋ยวไปดูผลงานของทั้งคู่กันอีกสักรอบฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในตารางคะแนนนะก็ Chelsea กับ Liverpool ต้องบอกว่าแต้มเท่ากันเลยฮะ16 คะแนนเท่ากัน Chelsea อยู่อันดับ 3 Liverpool อยู่อันดับ 4 ก็ตัดสินอันดับด้วยลูกได้เสียเท่านั้นนะซึ่ง Chelsea มีลูกได้เสียมากกว่า Liverpool 8 ลูกฮะก็ต้องมาดูนะเกมนี้ Liverpool ขึ้นนำอยู่ด้วยฮะซึ่งถ้าจบแบบนี้ก็ Liverpool จะแซง Chelsea ขึ้นไปเลยฮะก็ต้องมาดูนะว่า Chelsea จะหยุดยั้ง Liverpool ได้หรือไม่นะ แล้วเฮนเดอร์สันลุยมาแล้วลูกนี้เฟอร์มิโนจะฝ่าไปอย่างไรเฟอร์มิโนปะทะกับซูมาคลองบอล ลากมาทางมุมขวาก่อนแล้วเฟอร์มิโนเปิดเข้าไปข้างในลูกนี้โฉกเข้าไปโขกโอ้โหแต่ว่า เป็นโขกสกัดออกหลังไปของทางผู้เล่น Chelsea นะก็จะได้เตะมุมมา Liverpool ต้องบอกว่าหวาดเสียวจังหวะเมื่อสักครู่แต่ยังไม่เป็นประตูบวกเพิ่มเติมไปฮะแล้วก็อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาประจำการตรงมุมเตะแล้วฮะ เลสโนโนเปิดเข้าไปลูกนี้ต้องชกออกมาก่อนเมนดี้ อาโนมาตามเก็บแล้วคืนให้ซาร่าแล้วซาร่าอยู่ในกรอบเขตโทษแต่ ทำได้ยากฮะเสียบอลเอาแล้วลูกนี้ไปเสียบอลคืน Liverpool อีกเฮนเดอร์สันตอกส้นมาซาร่าแตะมาอาโนฟาบินโยชิงคืนลูกนี้ซาร่าแต่ว่า Chelsea เก็บได้แล้วจะสวนกลับไปแต่ยังไม่ได้ฮะ Liverpool ก็เอามา เปียโก้ยกให้มาเน่เก็บได้ มาเน่ลุยมา ทางด้านซ้ายมาเน่ตอนนี้ จิ้มลูกนี้แต่ว่าไม่ถึงเพื่อนนะและเมนดี้เก็บมา ชีเบลให้จอยโยถึงเมาส์ ครับจอยโยเก็บมา จอยโยลูกนี้ฝ่าไปได้มาถึงไคฮาเวตส์ ฮาเวตลูกนี้น่าจะฟาวล์นั่นแหละ โดนทำฟาวล์นะก็จะได้ฟรีคิกจากกลางสนามมาทางฝั่ง Chelsea ก็ต้องตัดจังหวะกันไว้ก่อนนะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันนะทั้งสองฝั่งเลยนะเปลี่ยนพร้อมกันนะก็ทางฝั่ง Chelsea เหมือนจะส่งฮากิมซีเยสลงมานะ ส่วน Liverpool น่าจะส่งไวนาดุมลงมานะ เอาไคฮาแวร์ตซ์ออกไปนะ Chelsea ส่วน Liverpool ก็เอาผู้ยิงประตูเตียโก้ออกไปอะแล้วส่งไวนาดุมลงมานะ มาดูเกมกันต่อตอนนี้ Liverpool ก็ดูเหมือน ยังไม่พอใจกับสกอร์ตรงนี้อยากได้ประตูอีกสักลูกเพื่อความปลอดภัยกับ3แต้มของเขานะแต่ Chelsea ก็ต้องการแต้มมาก่อนต้องตีเสมอมาให้ได้ก่อนตอนนี้มาดูนะว่า ฝั่งไหนจะดำเนินเกมไปได้ก่อนนะ แต่ตอนนี้เป็นบอลของ Liverpool นะอเล็กซานเดอร์อาร์โนเอาได้มา พยายามจะเลี้ยงเข้ามาทางมุมขวาล็อกกลับไปแล้วแตะไปที่เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันย้อนมาอาร์โน โนเล่นกับซาร่า ซาร่ากับอาร์โนชิงกัน2คนแล้วชิงเป็นสามเหลี่ยมไปเฮนเดอร์สันแต่เสียบอลให้ Chelsea แล้วจะโต้กลับไป Chelsea ซีเอ็กลงมาแล้วแล้วลูกนี้โอ้โหยกสวยพูลิซิชมาโล่งๆอาร์พูลิซิชมาแล้วล็อกเข้ามาโหแต่ว่าไม่ผ่านโกเมสนะและ Liverpool โต้กลับมายกคืนเร็วให้มาเน่เก็บทันด้วยโอ้โหไม่ออกแล้วมาเน่ลุยมาทางมุมซ้ายแล้วเปิดมาในลูกนี้ต้องบินมาชกนะเมนดี้ยังรอดอยู่อะ แต่ว่าเอาลูกนี้ยาวขึ้นหน้ามาก็ออกหลังไปแล้ว ก็ เป็นตั้งเตะมาเมนดี้ ก็ Chelsea จะขาบ้างหรือเปล่านะวันนี้ยังคงไม่ได้ประตูตีเสมอมาเลยฮะเวลาผ่านไป เรื่อยๆฮะโหแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันต่อเนื่องฮะ Liverpool ส่งเกต้าลงมาแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันเลยฮะ เมนดี้ก็เปิดยาวขึ้นไปเลยฮะ เมสันเมาส์เก็บได้ตั้งสวยให้ฮากิมซีเอสลูกนี้ไปที่กองเต้โคไปถึงเจมส์ เจมส์มาที่กองเต้ฮะ กองเต้เล่นกับเจมส์ เจมส์บังบอลให้ ต่อมาที่กองเต้ตอนนี้โหแล้วกองเต้เสียบอลหรือเปล่ายังไม่เสียแต่เจมส์ได้ แล้วเจมส์เรายกลูกนี้สวยมาถึงตีโมเวเนอร์ มาเก็บบอลอาร์ตีโมเวเนอร์ ตอกส้นมาสวยให้เจมส์อาร์เตเจมส์มาทางมุมขวาเจมส์ล็อกมา เจมส์มากลางที่กองเต้เล่นโอ้แล้วชิ่งมาเข้ากรอบเขตโทษแต่ว่า น่าจะ เป็นล้ำหน้าไปฮะของทีโมเวเนอร์ฮะ ก็นั่นแหละล้ำเยอะมากฮะ Liverpool เช็คได้ดีฮะ
And they're making a change.
โอ้โหแล้วก็เห็นตัวผู้เล่นแล้วเอาฟันไดออกเลยฮะไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะ จะพักบ้างฮะแล้วก็ส่งมาติบลงไปฮะ มาติบลงมาก็ได้บอลแล้วไปที่ไวนาดุมให้มาเน่ มาเน่ตะลุยไป เรามาดูผลงานแมตช์ที่แล้วของทั้งคู่กันสักหน่อยนะเป็นอย่างไรกันบ้างนะก็ Chelsea เสมอลียงมา1เท่านะส่วน Liverpool ก็เอาชนะไลป์ซิกมาได้ 1-0 นะ แล้วดูจังหวะนี้ซาร่าหลุดมาแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟเมนดี้แล้วยังชิงกันหน้าประตูแล้วต้องสาดยาวออกมาก่อนนะ เกือบไปฮะ Liverpool เอาแล้วยังได้บุกมาต่อเนื่องไวนาดุมแตะมาที่มาเน่ยกมาถึงอเล็กซานเดอร์อาโนมาทางขวาเติมมาแล้วเปิดเข้ามาในลูกนี้ก็เข้ามือเมนดี้รับไว้ก่อนแล้วอะ เดี๋ยวดูโปรแกรมแมตช์หน้ากันหน่อยฮะมีอะไรกันบ้างฮะ Chelsea จะบุกไปเยือนอินเตอร์มิลานนะส่วน Liverpool จะกลับไปเล่นในบ้านต้อนรับ ยูเวนตุสแล้วโอ้โหต้องบอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์น่าดูชมทั้ง2คู่เลยฮะแล้วก็อีกหลายๆคู่กับการแข่งขัน PP Premier League ของเราติดตามกันไปเรื่อยๆจบฤดูกาลนะมาดูนะว่าใครได้แชมป์อะแล้วลูกนี้เกต้ายิงลูกนี้โอ้โหติดบล็อกฮะเกือบจะได้ประตูที่2ฮะ Liverpool เกมนี้ก็เข้าสู่ช่วง10 นาทีสุดท้ายกันแล้วฮะ ยังคงเป็น Liverpool นำมาตั้งแต่ครึ่งแรกฮะ1-0นะ และ Liverpool ลุยมาต่อเนื่องซาดิโอมาเน่ ออกโซนมาโรเบอร์สัน มาที่ ไวดุมจะชิงคืนตรงนี้โอแต่ว่า Chelsea เก็บได้แล้วต้องเร่งนะ Chelsea หากต้องการแต้มในเกมวันนี้ยังตามอยู่เพียงลูกเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ช่วงท้ายเกมแบบนี้นะเอาแล้วลุยมาลูกนี้ชิงไปกองเต้ กองเต้วิ่งลุยตะลุยมาคูลิซิชให้แวนเนอร์ยกสวยไปที่กองเต้ครับแล้วโคมาตรงกลางลูกนี้ชิงคืนไม่ได้ฮะเป็นบอลของโรเบอร์สันตอนนี้ ให้มาติบเล่นกับโกเมส เกตามาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โน Liverpool ก็คงไม่เร่งมากนะเวลาหมดแล้วนะ มาดูนะว่าจะได้ลุ้นในช่วงทดเจ็บอีกสักกี่มากน้อยนะรถไหลมาตรงนี้ถึงเฟอร์มิโน ก็ทดเพียง3 นาทีโอ้ลูกนี้ไหลมาถึงมานี่ไม่ทันนะเจมส์ทำได้ดีแล้วยาวขึ้นมาแต่ยังคงเป็นบอลของ Liverpool จะได้ประตูตอก ฝาโลงหรือเปล่าแล้วซาร่าเข้ากรอบไปโทษมานี้หลังในวันนี้ยัดจอโอ้โหติดขาแล้วโขกเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ เมนดี้อุตส่าห์ super save ด้วยท่อนขาของเขาอะแต่มันไป กระเด้งไปเข้าหัว เฟอร์มิโน่นะอีกทาง ก็เลย เสร็จเลยฮะลูกนี้ Liverpool ตอกย้ำเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างจะแน่นอนเลยฮะ โขกย้อนมานี้เข้ากรอบก็เรียบร้อยฮะ เฟอร์มิโน บวกสกอร์ ให้ Liverpool นำเป็น 2-0 ซึ่งค่อนข้างจะชัวร์แล้วว่าไม่น่าจะพลาด 3 แต้มเลยนะในเกมนี้ เมนดี้ก็อุตส่าห์ super save ไปแล้วก็โดนอยู่ดีฮะ นาทีที่ 90 พอดีฮะโรเบโตเฟอร์มิโน ก็ ขาบ้านไปนะ Chelsea วันนี้ โดนไป 2 เม็ด
Second goal for them here.
ก็น่าจะจบเกมแล้วฮะ Chelsea ก็เคาะกันมานั่นแหละกรรมการเป่านกหวีดจบเกมนี้ไว้แล้วฮะ ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่าง Liverpool บุกมาชนะ Chelsea ได้2-0นะเจอร์เก้นคล็อปก็ทำได้ดีกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะวันนี้ Chelsea ก็ ไม่ได้แต้มนะวันนี้ส่วน Liverpool ก็คว้า 3 แต้มแซง Chelsea ได้แล้วในตารางคะแนนนะใน PP Premier League ของเรานะ แล้วก็เขาคนนี้ก็คือผู้เบิกโรงประตูแรกนำไปสู่ชัยชนะได้อะเฟอร์มิโน่นะวันนี้ ก็ตามนี้เกมนี้ Chelsea 0 Liverpool 2นะเดี๋ยวไปชมไฮไลท์ทำประตูกันนะในช่วงท้ายนะสำหรับผมก็ล่ำลากันไปก่อนนะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะสวัสดีครับ
This could finish it. And he gobbles on the second chance. Disappointment for the keeper. No wonder he's asking questions of his defence.